เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะมาอยู่ผมนาย โอ เอฟ เค ครับติ้งเกมครับผม part นี้ผมเกม Minecraft ผมกับโปรเจกต์ The Noob SKYWAR ใน part ที่สองร้อยสิบห้านะครับผมก็ ไม่ค่อยได้ลงคลิปกันนานนะครับเนื่องจาก ติดเรียนนะพี่ มีภาระมากมายเว้ย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการบ้านไม่ ให้เซตโคตร โคตรเยอะเลยเว้ย ขึ้นมสามก็งี้เลย นะครับโอเคเรามา อ่ะสโลยเรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเสร็จไปหนึ่งนะครับอ๋อดูแฟกตัวต่อไปมา วันนี้มาโหดด้วยมาโอ้ยอย่าอย่า โอ้ยไอ้คลิปอย่า โอ้เกือบตายโอ้ยไอ้เหี้ย เกือบเกือบไม่ใช่เกือบโอ้แม่งอ่ารอดโอ้ย ไม่รอด นะครับ เรียบร้อยนะเมื่อกี้ไปเจอกัน episode หน้าจากกดไลค์กด subscribe นะเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมก็ วันนี้ก็ ไม่รู้เป็นไรอะมัน lag นะครับ แล้วก็มึงจะพูดไป <laughs> พูดเร็วแต่เพี้ยอะไรนะครับก็ อ่าบ๊ายบายนะครับ